รอยเสน่หา บทที่ สิบหก ความจริง นักข่าวสี่ห้าคนพากันเดินแกมวิ่งเข้ามาหาอารยะและปารวี ก่อนที่แสงแฟลชจะวูบวาบขึ้น ขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะครับ เสียงของนักข่าวชายร้องบอก ปารวีรีบขยับร่างเข้าไปหาร่างของอารยะทันที พร้อมทั้งสอดมือเข้าไปเกาะแขนของชายหนุ่มเอาไว้อย่างสนิทสนม ปรับสีหน้าให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำไมวันนี้คุณอารยะถึงไม่ประมูลชุดที่คุณปารวีแสดงแบบล่ะครับ นักข่าวยิงคำถามทันทีอย่างไม่รีรอ ปาอยากได้ชุดสีดำนะคะ ก็เลยให้ยะเขาประมูลชุดสีดำให้ปา ปารวีบอกแก่นักข่าว อ๋อ ที่แท้คุณอารยะก็ประมูลชุดราตรีสีดำชุดนั้นให้คุณปารวีนี่เอง นักข่าวคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ก็ใช่น่ะสิคะ ถ้าไม่ให้ปาแล้วยะเขาจะประมูลไปให้ใครล่ะคะ ปารวีส่งยิ้มหวานให้แก่บรรดานักข่าว แล้วคุณอารยะรู้จักกับนางแบบที่เป็นผู้แสดงแบบชุดราตรีสีดำคนนั้นเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่าครับ นักข่าวถามต่อ แหม พี่ๆนักข่าวคะ ยะจะไปรู้จักกับนางแบบหางแถวแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะคะ ปารวีชิงตอบเสียเอง ผมขอตัวก่อนนะครับ อารยะบอก พร้อมทั้งยกมืออีกข้างขึ้นมาปลดแขนของปารวีที่เกาะแขนของเขาอยู่ออก และเดินผละไปทันที โดยมีคนสนิททั้งสามเข้ามาช่วยกันบรรดานักข่าวเอาไว้ให้ผู้เป็นเจ้านาย ใบหน้าของชายหนุ่มบึ้งตึง นักข่าวยังพยายามที่จะตามเพื่อขอสัมภาษณ์ชายหนุ่มต่อ แต่ก็ไม่สามารถที่จะฝ่าคนสนิททั้งสามของชายหนุ่มเข้าไปได้ จึงจำต้องปล่อยชายหนุ่มไป อารยา เดินกลับมาที่รถ ในใจก็นึกบริภาษชายหนุ่มอย่างเข็นเขี้ยว ผู้ชายเลือดเย็น ใจร้าย นี่เธอไปหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มได้ยังไงกันนะ อารยาขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับและขับเคลื่อนรถยนต์คันเล็กของเธอออกจากบริเวณลานจอดรถของโรงแรม มุ่งหน้าไปยังคอนโดมิเนียมอันเป็นที่พักของเธอ วันนี้มันเป็นวันซวยของเธอจริงๆ อยู่ดีๆ ก็โดนตบหน้าฟรีๆ เพราะอีตาบ้านั่นคนเดียว อารยานึกบริภาษชายหนุ่มในใจ รูปคู่ระหว่างอารยะและปารวี ปรากฏเด่นหลาอยู่บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับของเช้าวันนี้ พร้อมทั้งคำบรรยายใต้ภาพ ตามที่ปารวีบอกแก่นักข่าวไปเมื่อคืนที่ผ่านมา สรุปว่ายะประมูลชุดราตรีสีดำชุดนั้นให้แม่ปารวีหรือลูก คุณอรวรรณถามบุตรชายทันทีที่ชายหนุ่มทรุดตัวลงนั่งยังเก้าอี้ภายในโต๊ะอาหาร เปล่าครับ ชายหนุ่มตอบปฏิเสธ อ้าว แล้วยะประมูลชุดนั้นทำไมล่ะลูก คุณอรวรรณถามด้วยความสงสัย ตายะอาจจะประมูลให้คุณก็ได้นี่นา ใช่ไหมลูก คุณยงยุทธพูดติดตลก นี่คุณคะ ฉันกำลังซีเรียสนะ ยังจะมาพูดเล่นอีก คุณอรวรรณหันไปตวัดสายตาและต่อว่าสามี ใครใส่ ผมก็ประมูลให้คนนั้นแหละครับ อารยะตอบ พร้อมทั้งตักข้าวต้มกุ้งขึ้นทานอย่างปกติ ซึ่งต่างกับบุพการีทั้งสอง ที่บัดนี้ถือช้อนค้าง พร้อมทั้งส่งสายตาจับจ้องมองใบหน้าของบุตรชายเพียงคนเดียว เพื่อหาความผิดปกติ แต่ใบหน้าของบุตรชายก็ยังคงปกติเช่นเดิม ออนนึกออกแล้วค่ะ ว่าเคยเห็นแม่หนูคนนั้นที่ไหน คุณอรวรรณพูดออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจ ในขณะที่นางและผู้เป็นสามีกำลังนั่งดูหนังกันอยู่ภายในห้องพักผ่อนของบ้าน ในเวลาบ่ายแก่ๆ หลังจากที่นางพยายามนึกมาตลอดตั้งแต่เมื่อเช้า ทำเอาคุณยงยุทธที่นั่งอยู่ข้างๆสะดุ้งตกใจ พร้อมทั้งหันหน้ามามองผู้เป็นภรรยาอย่างสงสัย อะไรกันคุณ แม่หนูคนไหน คุณยงยุทธถามด้วยความสงสัย เพราะอยู่ดีๆ ภรรยาของท่านก็พูดออกมาเฉยๆ ท่านจึงไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ก็แม่หนูคนที่เดินแบบชุดราตรีที่ตายะประมูลเมื่อคืนน่ะสิคะ คุณอรวรรณชี้แจง อ๋อ คุณยงยุทธค้างรับ แม่หนูคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับที่ตาพีเคยพามางานวันเกิดน้องยายังไงล่ะคะ คุณอรวรรณบอกกับสามี อ้าว แม่หนูคนนั้นเป็นแฟนตาพีหรอกหรือ คุณยงยุทธถาม ออนก็ยังไม่แน่ใจค่ะ แต่เห็นว่าทำงานอยู่ที่บริษัทของตาพีนั่นแหละค่ะ คุณอรวรรณบอกกับสามี ผมว่าแม่หนูคนนั้นหน้าตาน่ารักดีนะ สวยเชียว คุณยงยุทธบอก ค่ะ ออนยังรู้สึกถูกชะตาด้วยเลยค่ะ ตอนเจอกันที่งานวันเกิดของน้องยา ออนว่างานนี้มันชักจะยังไงยังไงซะแล้วล่ะค่ะ เอาเถอะน่าคุณ เรื่องของเด็กๆเขาน่า ปล่อยให้เขาจัดการกันเองเถอะ คุณยงยุทธบอกกับผู้เป็นภรรยา และหันกลับไปสนใจภาพยนตร์ที่กำลังเล่นอยู่บนหน้าจอทีวีอีกครั้ง อารยา เดินเข้าออฟฟิศมาด้วยใบหน้าที่ระบายไว้ด้วยรอยยิ้ม หญิงสาวเอ่ยทักทายเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนด้วยน้ำเสียงสดใส และเมื่อมาถึงโต๊ะทำงาน หญิงสาวก็รีบจัดเตรียมเอกสารเพื่อที่จะออกไปพบลูกค้าด้านนอกทันที สิบห้านาทีต่อมา ร่างบอบบางของหญิงสาวก็เดินออกมาจากลิฟต์ เพื่อตรงไปยังลานจอดรถ แต่ทันทีที่อารยาเดินผ่านประตูออกไปที่ลานจอดรถ ร่างบึกบึนของชายหนุ่มที่เธอไม่ทราบชื่อ แต่เธอจำได้ลางๆว่าเป็นคนสนิทของอารยะ ก็เข้ามาหยุดยืนขวางทางเธอเอาไว้ หัวคิ้วเรียวสวยจึงขมวดขึ้นมาทันทีทันใดอย่างสงสัย คุณอารยะ ให้ผมนำดอกไม้ช่อนี้มาให้คุณครับ อำนาจบอก พร้อมทั้งส่งดอกลิลลี่สีขาวช่อโตให้แก่หญิงสาวตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้านาย อารยา มองดอกไม้ในมือของบุรุษนิรนามด้วยสายตาว่างเปล่า โดยไม่คิดที่จะยื่นมือออกไปรับ ฝากบอกเจ้านายของคุณด้วยนะคะว่าดิฉันไม่ต้องการ คราวหน้าคราวหลังไม่ต้องส่งมาอีกนะคะ พูดจบ อารยาก็เดินจากไปทันที อารยา เดินออกมาจากอาคารสำนักงานซึ่งเป็นของลูกค้าที่หญิงสาวมาพบในเช้าวันนี้ และเธอก็กำลังจะออกเดินทางไปยังจังหวัดระยองเพื่อกลับไปทำงานต่อ เมื่อหญิงสาวเดินมาถึงลานจอดรถบริเวณใกล้ๆกับรถยนต์คันเล็กของเธอ สายตาของเธอก็ปะทะเข้ากับร่างของบุรุษนิรนามคนเดิม ที่นำดอกไม้จากอารยะมาให้เธอเมื่อเช้านี้ และในมือของเขาก็ยังคงถือดอกไม้ช่อนั้นอยู่ ใบหน้าของอารยาบึ้งตึงขึ้นมาทันที เมื่อนึกถึงใบหน้าของผู้เป็นเจ้าของดอกไม้ช่อนี้ นี่เขากำลังจะทำอะไร เขามาทำอย่างนี้กับเธอทำไมกัน อารยาคิดในใจ เธอไม่เข้าใจในการกระทำของอารยะ ฉันคงจะต้องรับมันเอาไว้สินะ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็คงจะตามฉันไปทุกที่ อารยาพูดในขณะที่เธอเปิดประตูรถทางด้านหลัง และวางแฟ้มเอกสารไว้ที่เบาะหลัง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงปิดประตูรถ ถึงคุณจะรับหรือไม่รับ ผมก็ต้องตามคุณไปทุกที่อยู่ดีล่ะครับ อำนาจบอกหญิงสาวในใจ เพราะเขาได้รับคำสั่งจากเจ้านายให้เฝ้าติดตามอารยาตลอดเวลาอย่างไม่ให้คลาดสายตา ฉันว่าคุณหางานใหม่ทำเถอะ อย่าอยู่กับคนโรคจิตและเอาแต่ใจตัวเองอย่างเจ้านายคุณเลย อารยาพูดพร้อมทั้งเอื้อมมือไปรับเอาช่อดอกไม้มาจากมือของบุรุษนิรนาม อำนาจอดที่จะยิ้มไม่ได้ เพราะเขายังไม่เคยเจอใครที่กล้าว่าเจ้านายของเขาอย่างนี้มาก่อน เหมือนกับที่สาวน้อยคนนี้ทำเลย โดยเฉพาะสาวๆ ส่วนมากมีแต่สรรเสริญเยินยอเจ้านายของเขาทั้งนั้น อารยารับช่อดอกลิลลี่สีขาวมาถือไว้ในมือ ออกเดินตรงไปยังถังขยะที่เธอเห็น และแล้ว ดอกไม้นอกราคาแพง ก็ลงไปกองอยู่ในถังขยะใบนั้นอย่างไม่รู้สึกเสียดาย อำนาจมองอย่างอึ้งๆ เพราะเขาไม่คิดว่าสาวน้อยคนนี้จะกล้าทำถึงขนาดนี้ นี่ถ้าเจ้านายของเขารู้ ต้องไม่พอใจเป็นแน่ และก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าเจ้านายของเขาจะทำยังไงกับสาวน้อยคนนี้ ปาลวี ขยับตัวลุกจากเก้าอี้โซฟาตัวที่เธอนั่งอยู่ และเดินตรงเข้าไปหาร่างของบิดาทันทีที่ท่านเดินผ่านประตูบ้านเข้ามา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยแววกังวล มีอะไรหรือลูก คุณปรีชา ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีชื่อดังเอ่ยถามบุตรสาวด้วยความรู้สึกแปลกใจ เพราะปกติแล้ว บุตรสาวของท่านไม่เคยจะได้อยู่บ้านอย่างเช่นวันนี้ เพราะถ้าเธอไม่มีงานถ่ายแบบ เดินแบบ เธอก็มักจะออกไปช้อปปิ้งหรือไม่ก็ออกไปเที่ยวกับบรรดาเพื่อนๆของเธอ กว่าจะกลับเข้าบ้าน ก็มักจะเป็นเวลาดึกดื่นค่อนคืน ปามีเรื่องอยากถามคุณพ่อหน่อยนะคะ ปาจะถามอะไรพ่อหรือลูก คุณปรีชาถามบุตรสาว พร้อมทั้งเดินนำร่างของบุตรสาวเพียงคนเดียวของท่านมาทรุดตัวลงนั่งยังเก้าอี้โซฟาภายในห้องรับแขก ยะบอกว่าคุณพ่อเป็นหนี้ยะ ไม่จริงใช่ไหมคะ ปาลวีถามด้วยน้ำเสียงร้อนรน เธอไม่เชื่อว่าบิดาของเธอจะเป็นหนี้อารยะ คุณปรีชา เงยหน้าขึ้นมองสบดวงตากลมโตของบุตรสาวนิ่ง พลางถอนหายใจออกมาเบาๆ และเอนร่างพิงพนักโซฟาอย่างคนหมดแรง ใช่ไหมคะ บอกปามาสิคะคุณพ่อ ปาลวีถามย้ำ เพราะบิดายังไม่ตอบ ในใจกำลังนึกภาวนาให้เรื่องราวที่เธอได้รับรู้มานั้นมันไม่ใช่ความจริง ใช่ลูก คุณปรีชาตอบด้วยน้ำเสียงเบาหวิว ปาลวีรู้สึกอึ้ง สิ่งที่บิดาบอกมันเป็นข่าวร้ายที่สุดสำหรับเธอ เท่าไหร่คะ ปาลวีย้อนถามกลับไป สิบห้าล้าน มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณพ่อ เงินมรดกของคุณปู่มีตั้งมากมาย แล้วยังที่ดินอีกตั้งหลายไร่ มันหายไปไหนหมดคะ ลูกก็รู้นี่นาว่าแม่ของลูกติดการพนัน ส่วนพ่อก็ต้องใช้เงินมาหาเสียงตอนเลือกตั้ง เงินมันก็หมดไปเรื่อยๆ พ่อถึงอยากให้ลูกแต่งงานกับอารยะยังไงล่ะ ตอนนี้ครอบครัวเราไม่เหลืออะไรแล้วนะลูก บ้านหลังนี้ก็กำลังจะถูกยึด ตอนนี้ลูกต้องหาทางจับอารยะให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้น พ่อต้องถูกฟ้องล้มละลายเป็นแน่ คุณปีชาบอกกับบุตรสาวของตน ปารวีนั่งนิ่ง สีหน้าเต็มไปด้วยวี่แววแห่งความกังวล สิ่งที่บิดาพูด มันเหมือนจะง่าย ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่อารยะ เพราะเขาระวังตัวตลอดเวลา แล้วเธอจะทำยังไงดี เขาถึงจะยอมแต่งงานกับเธอ แต่ก่อนอื่น เธอคงจะต้องกำจัดสาวน้อยหน้าจืดคนนั้นเสียก่อน เพราะดูเหมือนว่า อารยะจะให้ความสนใจสาวน้อยคนนั้นอยู่ไม่น้อยเลย